คือเก่า
ถ้าบ่ออกหาศูนย์ศึกไปลบแล้วว่า
อืมคันบ่มีศูนย์ก็หา
บ่ได้สึกดอกอาจารย์
อ๋อเออโอ้ยศูนย์กับห้า
ถ้าบ่มีศูนย์กับหาสึกไปลบแล้วว่า
อืม
อืม
ค่ะ
มันมีศูนย์เด้ก็บ่บ่
มีศูนย์
โอ้
ได้สึก
บ่ได้สึกซ้ำโอ้
ผิดหวังแล้วเจ้าคนสุรินทร์
แสดงว่าบุญ
ฮะ
การครับ
กราบนมัสการครับพระอาจารย์
อ่าเจริญพรเจริญสุข
กราบนมัสการค่ะ
มากหน้าหลายตา เอารายงานตัวเองเด้อ
นำไหม
ครับผม
ช่องใดเนี่ย
อามครับเอ็นนังดอกอาจารย์
รายงานตัวเอา
มื้อนี้มื้อนี้มาหลายครับ
มาหลายช่อง
อืม
บุญธรรมนำโชคครับอาจารย์
อืม เรียกบ่เข้า50ก็มาหลายคือเก่าติ
อ่ามาคือเก่าเนาะ
มาตัวครับ คนสุรินทร์ทีวีก็มามื้อนี้
มาก
อืม
ครับคนสุรินทร์มาคนมาที่มารับ
ครับ
เพิ่นว่าเพิ่นว่าสิมารับอาจารย์
อาจารย์ไปได้นี่ ครับว่าไปลบเนาะ
ศึก ศึกไปลบ
พาไปหลบ
สิรูปจังได้เรียกเขามีศูนย์อยู่เด้ล่ะ
น่ะ
อืมบ่ได้รับดอก
เอ้ย
ยังว่ามี
มีศูนย์อยู่บ่ได้ศึกดอกเนาะอาจารย์
มีศูนย์อยู่ก็06เด้ 0506เด้
ครับ ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หก
เออ
อาจารย์ให้
มันก็เข้าอยู่เด้ล่ะ อืม
ห้าศูนย์ตัวเดียวเนาะ
เน้นให้ซื่อๆตัว50นั่นน่ะเออ
เน้นคักเน้นแน่ห้าศูนย์น่ะ
มันมาออก60 06ติ
ออกศูนย์หก
ตัววิ่งตัววิ่งกับเก่าคือเก่านั่นล่ะ
เออตัววิ่งกับเขาคือเก่า
ถ้าบ่ออกห้าศูนย์ศึกไปลบแล้วว่า
อืมคันบ่มีศูนย์ก็หา
บ่ได้สึกดอกอาจารย์
อ๋อเออโอ้ยศูนย์กับห้า
ถ้าบ่มีศูนย์กับหาสึกไปลบแล้วว่า
อืม
อืม
ค่ะ
มันมีศูนย์เด้ก็บ่บ่
มีศูนย์
โอ้
ได้สึก
บ่ได้สึกซ้ำโอ้
ผิดหวัง
ผิดหวัง
แสดงว่า
แล้วเจ้า
แล้วบ่ได้ไปละทิศนานี่
กลับไปลบผู้เดียวรถเจ้า
ไปลบผู้เดียวโลด
ลบผู้เดียว
เออ
ติเพราะว่าเลขเข้าอยู่
ว่าสิไปซอยหลาก
เข้า อืม
ลูกปืนใหญ่อยู่ก็บ่ได้ไปตัวนี้
ไว้ไปเก็บระเบิดอยู่ติ อืมนั่นล่ะ
แม่น แม่นแม่นศูนย์หาบ่เขาก็บ่เป็นหยังอาจารย์เพราะว่าเลขตัวเดียว แต่ว่าก็มีตัวที่อาจารย์บอกไว้ตัวกันก็ศูนย์สี่ศูนย์หกเนาะ
อืม เออ04 06 มันก็เข้าอยู่นั่นเด้
ก็เข้าศูนย์หก วิ่งเนี่ยก็เข้าศูนย์เต็มเต็มๆคือเก่า
เออ เข้าศูนย์ได้คือเก่าตัววิ่งศูนย์ก็หา
ครับ
มันก็ได้
เอามื้อนี้มาหลาย
หลาย
แอดมินมาหลายมาทั้งกาฬสินธุ์มาทั้งสุรินทร์กาฬสินธุ์มา
อืม
ค่ะ
แต่ไสทีมงาน
อืมเขาว่าได้เต่าลืมหมาตัวนี้ทิ่มหมู่ทิ่มพวก
ได้ยินแล้วได้ยินว่าเสียง
นั่นนั่นน่ะ
อาจารย์แม่นบ่เอาทิ่มหมู่ทิ่มพวกเด้เนาะบ่
อาจารย์นะ
อาจารย์อาจารย์ติดตาม
มานำหมู่เด้ เออ
อาจารย์เพิ่นติดตามอยู่เด้เห็นว่า
ได้ เออ
อาจารย์อาจารย์
ทีมหมู่ทีมพวกเนาะอาจารย์เนาะ
ได้เต่าลืมหมาตัวนี่ติ
เนาะ
ฮะ
ทีมหมู่ทีมพวกเนาะได้ดีแล้วเนาะ
ทีมมือทีมพวก
แม่นก็ยังว่าได้เต่าลืมหมาก็ยังว่าไปแล้ว
เอา บาเนี่ย
โอ้ยทีมอะไร
ตัวเลขของพระอาจารย์บ่หลาย
ค่ะ
อาจารย์กว้างนี่บ่หลายตัวนะครับ
บ่ให้หลายคือเพิ่นดอก
งวดที่แล้วเราก็ให้ศูนย์ห้าเม็ดเดียว เน้นๆ แต่ว่าให้ตัวกันศูนย์สี่ศูนย์หก
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ตัววิ่งกับศูนย์แต่เขา
เข้าค่ะ
ตัววิ่งนี่บ่เคยพลาดบ่มีพลาด
จ้ะ
หมดปีล่ะถามบ่าวดีแก่นบ่บ่พลาดดอกเลขวิ่งอาจารย์
ครับ ถือเบิดปีตัววิ่ง
ถ้าคนติดตามอาจารย์เด้เลขวิ่ง
อ่ะผู้ใดผู้ใดสายวิ่งก็เอาไปวิ่ง
วันนี้ก็ อืม
เอาไปรูดก็ได้เนาะแต่ว่ามักตัวที่อาจารย์เพิ่นคำนวณจับคู่ให้
แม่น
เล็กวิ่งเข้าทุกงวด
เอาอาจารย์ถามเลย
เข้าสู่งวดบ่พลาดดอก
ถามเลยผมสิเขียนแล้ว
อืม
อ้าว
งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดคำนวณเรียบร้อย
อืม
ได้มาแล้วตัววิ่ง
วิ่ง วิ่งตัวใดค่ะ
วิ่งหากะสี่นั่นล่ะ
วิ่งหากับซีครับอ่ะ
เน้นไปที่หาเด้อวงกลมสีแดงหา
ครับอ่ะ
เออ
เด่นห้ารองสี่บ่ค่ะ
แดงลวงสี่
อ่ะ FC ถ้าจะ
หากะสี่
เห็นได้ตัวเลขไว้ก็เขียนไปพร้อมๆกัน ฟังอาจารย์บอกเราก็เขียนไปพร้อมๆกัน
อืม
เตรียมสมุดประกาพี่น้อง
เออมีหาจังใดก็หาก็สิมาคือเก่าหั่นละ
วิ่งห้ากับสี่
มาบ่พลาดดอกเลขอาจารย์มันเข้าสู่งวดเนาะ
ครับ
ค่ะ
งวดนี้ได้หาก็สี่นี่ งวดว่างหัน
นะตามสูตร
ได้หาก็หกนี่
ครับ
เข้ามาสู่งวดเลขกันนะบ่ต้องย้านว่าบ่เข้าเลขวิ่งอะสามารถวิ่งได้เลยสี่กับห้าเนี่ย
ครับ
อืม
อ๋อไปมาแล้วบ่
จับคู่
สี่กับห้า
จับคู่ได้บ่เนี่ยอาจารย์ผมเขียนแล้วครับวิ่ง
วิ่งเขียนเรียบร้อยแล้วแม่นบ่
ครับ
ครับ
อ่าจับคู่หนึ่งห้า
ครับ
หนึ่งห้า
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 สองห้า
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 แปดห้า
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 อาจารย์ให้สามคู่เด้ออย่าว่าหลายเด้อ
ครับ ครับ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
บ่หลายหรอกครับอาจารย์
บ่หลายดอกสามคู่งวดว่างหันก็ให้สามคู่คือกันล่ะ
ค่ะ
ครับ
สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์งวดว่างหัน
ครับ
อืม
อ้าวเขียนแล้ว เน้นๆตัวไหนครับอาจารย์จับคู่นี่
ฝันถึงเรียกฝันเรียกคำนวณพร้อมฝันว่าจับปลามันก็สิแปดห้าตัว
โอ้มีความฝันน้ำบ่ โอ้
อืม
อืม เน้นแปดห้า
คำนวณก็ได้แปดหาฝันว่าจับปลา
เน้นแปดห้ามีเออ
อาจารย์เลยเน้นแปดหาเนาะ
อืม เน้นแปดห้าวงกลมสีแดงให้เลย
ครับ
อืม
หนึ่งห้าสองห้าแปดห้าวงกลม
จับแล้วปลามันตายก็เลยเอาศูนย์ใส่
บัดนี้สามตัว อาจารย์เอาศูนย์ใส่ติ
เอาศูนย์เอาศูนย์ใส่หลักร้อย
โอ้ศูนย์ใส่หลักร้อย
ศูนย์แปด ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้าอ่ะครับ
อืม
อันนี้ได้สามตัวพร้อม
บ่พลาดดอก
อาจารย์เอาศูนย์ใส่
อืม
ศูนย์แปดห้าถ้าเอาศูนย์ใส่หนึ่งหาเอ่อศูนย์หนึ่งหาที่ไหนบ่ครับ
เออได้หมดศูนย์หนึ่งห้าศูนย์สองห้าได้หมด
อืมครับ
อืม
ให้ศูนย์เป็นหลักร้อยเนาะ
เออเอาศูนย์เป็นหลักร้อย
ครับ
เด้อ
เอา
บ่พลาดดอก ผู้เห็นคลิปนี้ก็ มีโชคคือเก่าหั่นละ
คือผู้โชคดี
ซื้อให้หมดสู่ตัวเด้อเด้อ
<laughs> เสื้อเบิดตัว
อืมวางหันก็สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เนาะ
ครับ
อืม
เขาหกศูนย์
เออหกศูนย์
ค่ะ
นี่ล่ะงวดนี้ก็สิเข้าอีกคือเก่าหั่นละ
ได้เวลาโชว์แล้ววะป่ะนี่ไอ้ของพองมาป่ะนี่
งวดนี้ไม่พลาดนะคะ FC สำหรับตัวเลขนะคะ
นอนหลับ
ของอาจารย์กว้างนะคะ เดินทางมาจากกาฬสินธุ์นะคะ FC เจตังคนผู้ไทยเจตังพารวยค่ะ
เออเอาว่าไป ว่าให้ครบทุกช่องตัวบุญบุญทำนางแนมมึงหนาอยู่บุญ
บ่ทันได้เว้าหยังเลยติ
มานำกันเจ้าบ่ว่าช่องข่อยแหน่สิว่า
เอาอัน บอกบอกแน่พี่น้องช่วงไหนต่อ
อาแจ้งข่าวพร้อมเด้ออ้ายพ้องบ่ได้มานำมื้อนี้
อืม
อ้ายพ้องไปอิสราเอลอยู่
โอ้เนาะเพิ่นฝ่าวอยู่เด้เนาะ
ไปส่งขึ้นเครื่องมื้อเช้าดิ
ค่ะ
FC ก็อยากได้เลขเนาะ
เออ FC ก็อยากได้เพิ่นไปส่งขึ้นเครื่องมื้อเช้าบินไปแล้ว
เพิ่นฟ้าวไปตามมาให้เลยเนาะค่ะเนาะ
เออไปส่งแล้วก็ฟ้าวตีรถกลับมานี่อยู่สนามบินใกล้ๆบ้านนี่
ค่ะ
เพิ่น
ฮอดกรุงเทพแล้วมั้งบัดนี้
ไอไอพองขาดเด้อมานี่แม่นบ่
ไปต่อไปต่อเครื่องอยู่พุ่น
เออ
เอาเป็นว่า
ไอ้พอง
ไปแล้ว
บ่ให้ FC พลาดของอาจารย์ แล้วก็บ่ให้พลาดของอิสราเอลนะคะ พี่น้องเอา
เอาพี่น้องเขียนแล้ว
ตามนี้
ได้เวลาโชว์บ่ให้บ่ให้อาจารย์ถือดอก อันเอาตั้งตั้งใส่กับคุหมันนี่ครับอาจารย์
สั้นไว้ อ่ะ
ครับเอานี่
โอเคนะคะ FC
เอาห มุนกล้องหาเอาเด้อพี่น้อง
ครับ
กล้องหลายตัว
อ่ะเดี๋ยวจังให้เพิ่นหมุน
อ่ะ
เอา
เดี๋ยวเบิ่งก่อนอ่ะ
มากก็ได้ให้เอาทางคุณซะก่อนทางพี่บ่ตรง
อ่ะชัดเจนนะครับ
ก็กล้องหลายตัวครับ
เอาแคปเอาผู้ใด
เอานี่ชัดเจนมีแค่นี้
ครับ
เห็นคลิปนี้คือผู้โชคดี เรียกว่าหลายดอกสามหางสามกูออกแท้ทะการันตีล้านเปอร์เซ็นต์คือเก่าล่ะผู้ใหญ่แก่นเลย
ล้านเปอร์เซ็นต์
ครับ
ล้านเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์โดยเฉพาะเลขวิ่งเด้อพี่น้องเด้อเลขวิ่งนี่
เรียกวิ่งละเออ
เด่นห้ารองสี่ค่ะ
จับจุดดีๆ
อืมเรียกวิ่งอาจารย์บ่เคยพลาดเด้
ครับ
อ่ะหันมาทางนี้นะคะหันมา
หมุนเด้
อ่ะหันทาง
ค่ะ
ทางค่ะหันมาทางนี้นะ
คุณครับ หม
โอ้
ุ
ค
หมุนทั้ง
นครับอ่า
ะ
พุ่นได้ครับ
หมุนหม
โอเค
ทั้งพุ่นไมุ่เห็น
น
ค่ะ
ครับกล้องมันหลายครับ
โอ้ลำ
หมุน
มือนี้มาหลายช่อง
วงเนาะหมุนคือลำวงนี่เนาะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะพี่น้องแคปหน้าจอนะคะสำหรับ FC ที่เขามาติดตาม
อื ม
อาจารย์บอกให้ทั้งคุณเนี่ยเพิ่นว่าวิ่งตัวใดเนาะ
รับชมนะคะ
วิ่งห้า เน้นไปที่แปดห้า
ครับ
สามตัวกับศูนย์แปดห้า
ค่ะ
อืมสำหรับเด็กวิ่ง
อย่าไปตรงกับเลขอิสราเอลเพิ่นเด้อล่ะเพิ่นสิซื้อบ่ได้
อิสราเอลว่าท่านได้มาครับ
จี้อย่าไปตรงเลขอิสราเอลเพิ่น
รอไอ้ายพองๆอยู่
วิ่งห้าเน้นแปดห้าใช่ไหมครับ
เออแปดห้าแปดห้าแปดห้า
อ่ะมาทั้งพี่ครับ
อืม
อ้าว
อาจารย์บัดนี้
อ้าวแปดห้าเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นสิว่าทำไมใช้พระอาจารย์ถือให้สิว่าอีก
อาจารย์ก็มักเลขห้าศูนย์บ่เศร้าเด้เดี๋ยวนี้มักมักจักมันเป็นหยัง
โอ้ ยังมาขาศูนย์อยู่ เอาถ้ามาขาศูนย์เนี่ยเพิ่นไปตัดเอาสามตัวนั่น
อืมมักบ่เศร้าจังว่ามักเลขห้าศูนย์
ถ้ามักน้ำอาจารย์ อ่ะพี่น้อง
มักห้าศูนย์ศูนย์ห้าบางหันอย่างแฮงเลยมันมาออกศูนย์หกคนนี่โอ้
ครับ
ครับ
แต่ว่าก็ถือว่าเขาอยู่บ่พลาดดอก
ครับ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม